นี่ฉันอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ฮะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น Angel Heaven เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมฉันไม่อยู่ที่สวรรค์ล่ะเนี่ย ไม่นะ หรือว่าฉันจะตายซะแล้ว ไม่จริงใช่ไหม โอ๊ย ไม่นะ ไหน ลองไปดูข้างหน้าหน่อยสิ อะไรเนี่ย ข้างหน้านี่มันอะไรกันอะต้องข้ามไปดูซะหน่อยแล้ว ทำไมพื้นถึงกลายเป็นแบบนี้ไปซะได้ล่ะ มีใครอยู่ข้างหน้าด้วยเมื่อกี้ เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน ตรงนี้มีปีกขนาดใหญ่อยู่ด้วย นี่เป็นสัญลักษณ์ของนางฟ้าแน่ๆเลย แล้วนี่ก็มีเหมือนก้อนน้ำแข็งอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้เอ้ย ทำไมเมื่อกี้เราถึงตกลงไปแล้วถึง ไม่ตายล่ะ หรือว่าเราตายกันแล้วจริงๆ เฮ้อก็เลยไม่ตายอีกอย่างนั้นหรอ ถ้าก้อนนั้นกระโดดไม่ผ่านแล้วต้องทำไง ไปก้อนนี้หรอ ฮึบ โอ้ โอ้ ผ่านมาได้แล้วแฮะ ด้านหน้านี่มีหัวใจอ่ะ หรือนี่จะเป็นดินแดนแห่งนางฟ้านางสวรรค์จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ แล้วด้านหน้านี่คืออะไรอ่ะ ต้องไปยังไงล่ะเนี่ย ยังมีทางไปอีกไกลเลย ถ้าไปแบบนี้จะได้ไหมนะ แบบนี้ โอ้ ฉันผ่านมาได้แล้วนะ แต่ว่าตรงด้านเนี้ยนี่คือ นางฟ้าหิมะหรือเปล่า รูปร่างมันเหมือนนางฟ้าเลยนะ จริงๆนะเนี่ย ฉันไม่ได้คิดไปเองแล้วนี่เราจะต้องเดินผ่านตรงนี้ไปสินะ มีน้ำตกด้วย โอ้โอ้ระวังนะ ข้างหน้ามีเหมือนก้อนหิมะอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นกำแพงอย่างนั้นเหรอ ฉันน่าจะต้องปีนมันขึ้นไปใช่ไหม นี่ไง โอ้ย เดี๋ยวนะ เออโอ้ย ต้องปีนอันนี้เหรอ ใช่ใช่ ฉันต้องปีนอันนี้โอ้ อันนี้จะผ่านไปได้ยังไงล่ะเนี่ยค่อยๆเดินไปนะ โหทางมันแคบมากเลยอะอะถ้าเหยียบสีฟ้านี่เข้า เราจะต้องกลับไปเริ่มใหม่สินะไปทางนี้ได้ไหมปึ๊บทางนี้ดูง่ายกว่านะ เฮ้ย แต่ทางเดินแคบจริงๆเลย น่ากลัวมาก ฮึบโอ้ย เกือบไป เกือบตกแน่ เฮ้ย สูงมากเลยอะฮึบ โอ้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 ย เกือบไป เกือบไป เอาละ ไปทางนี้ต่อเนาะ ไปได้ไหมเอ้ย ฮึบฮึบฮึบ โอ้โอ้โอ้ย เกือบไป ฮึบ อุ้ยทางแคบน่าหวาดเสียวจริงๆเลยอะดูสิ เฮ้ยตรงนี้กระโดดเลยฮึบเอ้ยเฮ้ยเกือบไปโหแล้วด้านหลังนี่คืออะไรอะ นี่มันลำแสงเลเซอร์หรือเปล่า ฮึบโอ้ยกระโดดไม่ผ่าน ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ทำไงดีนะ ฮึบผ่านไหม กระโดดแล้วมันโดนข้างบนนะเนี่ยเอ้ายังไม่ทันทำอะไรเลย ฮึบ โอ้ผ่านมาได้แล้วอันนึง เฮ้ยอันนี้จะรอดไหมนะ โอ้ โหในที่สุดก็ผ่านได้โอเค ไปกันต่อข้างหน้านะนู่นตรงนู้นน่ะ มีอะไรเป็นเงาดำๆอันใหญ่เบ้อเริ่มเลย ฮึบ ต้องรีบไปให้ถึงตรงนั้นแล้วเผื่อเราจะได้คำตอบว่า เราตายแล้วจริงๆหรือเปล่าเผื่อ สิ่งใหญ่ๆที่อยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นคำตอบให้เราได้นะโอ้ยตรงนี้ เฮ้ยเดินยากจังเลยถ้าโดนเจ้าสีชมพูนี่เข้า เราจะต้องไปเริ่มใหม่แน่ๆเลย โอ้ยทำไมหนทางการเป็นนางฟ้ามันช่างยากลำบากขนาดนี้เอ๊ะแต่นี่ฉันดันสรุปเอาเองแล้วเหรอว่าฉันจะเป็นนางฟ้าไม่นะฉันยังไม่ตายฉันยังตายไม่ได้ ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลย โอ้ด้านหน้านี่ อะไรกันเนี่ย ให้กระโดดลงไปเหรอ ฮึบ โอ้ โอ้โอ้ ตกใจเลย ลงมาสูงมากเลยนะเนี่ย เอาละ ตรงนี้ฉันจะต้องทำยังไงกับเจ้านี่นะ แบบนี้หรือเปล่า ใช่ มันผ่านไปได้นะ ฮึบ เอ้ย อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้ยเจ้าก้อนน้ำแข็งนี่สูงมากเลยอะ ฮึบ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ระวังนะต้องห้ามชนมันแน่ๆเลยอะ โอ้ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีประตูอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ รีบไปดีกว่า นี่มันก้อนเมฆนี่ ใช่ หน้าตาแบบนี้เลยก้อนเมฆแน่ๆ ฮึบ เอาละเอาละ ฮึบโอเคตอนนี้ ดูเหมือนว่าฉันจะมาถึงที่หน้าประตูอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะเป็นนางฟ้าตัวใหญ่ตัวยักษ์ซะอีกแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แฮะ น่าจะต้องเข้าไปในนี้นะโอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนี่มัน Devil นี่ นรกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่นะ ฉัน สรุปว่าฉันจะต้องตกนรก เหรอ อย่างนั้นหรือเปล่า เอ้ย อยู่ๆท้องฟ้าก็มืดไปหมดเลย ทำยังไงดี ข้างหน้าก็มีแต่ไฟนรกทั้งนั้น มีลาวาด้วย อ๋อ ถึงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง น่ากลัวมาก แล้วก็ ไม่มีทางไปต่อแล้วนอกจากทางข้างหน้านี่เท่านั้น เอาละฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ฮึบ น่ากลัวมากเลย แล้วก็ร้อนมากๆด้วย ต่างจากเมื่อกี้เลย ตอนที่อยู่ ที่ สวรรค์นางฟ้าเมื่อกี้ ยังหนาวอยู่เลยแฮะ อันนี้ฉันจะต้องปีนไปเหรอ มันจะไม่ร้อนใช่ไหม ฮึบ แล้วทำยังไงต่อล่ะ สไลด์ลงไปเหรอ ฮึบ โอ้ เกือบไปแน่ อุ๊ย ข้างหน้ามีภูเขาใหญ่ มีภูเขาอันเบ้อเร่อเลย ฉันต้องเลือกแท่งอะไรเหรอ ว้า ไม่นะ อันนี้เดินได้ อันนี้ล่ะ โอ้ย ตกแล้ว แต่ตกลงไปเราก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ หรือว่าเราจะตายไปแล้วจริงๆนะ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว เนี่ย ที่พื้นนี่ แล้วก็ เจ้าปีกที่ลอยอยู่ข้างหน้านี่ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ เดวิลที่อยู่ในนรกทั้งนั้นเลย ต้องขึ้นไปด้านบนสินะ เจ้าภูเขานี่คืออะไรน่ะ ไหนขึ้นไปดูหน่อย เป็นภูเขาไฟลาวา โอ้ ยังมีทางไปต่อข้างหน้าอีก ต้องไปดูให้รู้จนได้ ว่าข้างหน้ามันมีอะไรกันแน่ แล้วสรุปว่า ฉันเนี่ย ตายหรือยังนะ ไม่มีใครให้คำตอบฉันได้เลยเหรอ โอ้ย อันนี้น่ากลัวจัง กระโดดถึงไหม โอ้ ถึงด้วย ด้านหน้านี่ เป็นแสงเลเซอร์อีกแล้วเหรอ อู้อู้อู้ โอ้ ทำยังไงดีอะ กระโดดข้ามได้ไหม ฮึบ ฮึบ เอ้ย ผ่านมาได้แล้ว เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย โอ้ สัญลักษณ์ของปีกเดวิลอะ แน่ๆเลย นี่ฉันต้องตกมาอยู่ในนรกแล้วแน่ๆ อ๋อ จะไปต่อได้ไหมเนี่ย ฮึบ เย่ เอ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว อันนี้ทำยังไงเหรอ อ๋อ ปีนขึ้นไป กระโดดแบบนี้ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย ข้างล่างมีแต่ควัน เป็นไอร้อนจากไฟนรกแน่ๆเลย ฉันต้องเลือกสักอันหนึ่งสินะ เลือกอันกลางแล้วกันนะอ้าโอ้ ยังต้องปีนขึ้นไปอีกอย่างนั้นเหรอ เจ้าเสานี่มันคืออะไรกันนะ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้มันสุสานนี่ มีป้ายหลุมศพเต็มไปหมดเลย เอาละฉันต้องข้ามตรงนี้ไปให้ได้ ขออย่าให้มีผีตัวไหนโผล่ออกมาเลยนะ โอ้ยที่นี่อะไรเนี่ย ทำไมมองอะไรไม่เห็นเลย ไปทางนี้ เอาทางตันเหรอ ทางนี้ล่ะ ไปได้หรือเปล่านะ ทางนี้ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องตามไฟไปเรื่อยๆสินะ นี่ไงไฟ อยู่ทางนี้ทางตันน่ะ ทางนี้เหรอ โอ้ โอ้ เจอทางออกแล้ว โอ้ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย มันคืออะไรกัน มีหนามเต็มไปหมดเลย ข้างหน้านี่ โอ้ ผ่านมาได้แล้ว ดูเหมือนว่า ด้านหน้านี่จะมีสัญลักษณ์ของเขาอะไรอยู่ด้วย เป็นเขาของลูซิเฟอร์หรือเปล่านะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆนี่เราจะได้เจอกับเจ้านรกที่รอรับเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ เดินยากจังเลยตรงนี้อ้าทำไมพื้นตรงนี้มันถึงหนืดขนาดนี้ล่ะเนี่ย มันต้องมีอะไรติดอยู่แน่ๆเลย ฮึบ ฮึบ ฮ่าเกือบไปแน่ ถ้าชนเจ้าเสาหินนั่นเข้าแล้วก็ตัวเราจะต้องไหม้แน่ๆเลย เอาละไปต่อดีกว่า อะไรเนี่ย มีโซ่ ให้เดินไปตามโซ่อย่างนั้นเหรอ โอ้ ข้างหน้านั่น มีนางฟ้าอยู่ด้วยคนนึง เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่กันได้ แล้วทำไมเราถึงกลายเป็นนางฟ้า เอาละมาถึงตรงนี้แล้ว ต้องขึ้นไปข้างบนอีกสินะ ทางตรงนี้มองยากจริง อะ นั่น ข้างหน้านั่น เหมือนจะมีรูปปั้น รอเราอยู่นะ เอาละรีบไปดีกว่า ฮึบ เนี่ย เรามาถึงแล้ว เรามาถึงตรงหน้าประตูนี่ อีกนิดเดียว โอ้ นี่มันอะไรกัน หรือว่าฉันต้องเลือกนะ ว่าฉันจะเป็นนางฟ้า หรือจะเป็นเดวิล ฉันต้องเลือกแล้วสินะ แน่นอนว่า ฉันก็ต้องอยากขึ้นสวรรค์สิ เอาละไปกันเลย โอ้ นี่ไง ทางเลือกแล้ว เราต้องเลือกแล้วสินะ ได้เลย เราก็จะไปทางของนางฟ้าสิ โอ้ ท้องฟ้าสว่างขึ้นมาแล้วนะ เอาละ ต้องรีบไปแล้ว นี่มันน้ำตกนี่อีกแล้ว โอ้ ทางไหนละเนี่ย ทางนี้ อะ ไม่ใช่แฮะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ นี่มันอะไรกัน ฉันก็ยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกอยู่ดีใช่ไหม โอ้ ทางยังอีกยาวเลย ต้องรีบไปต่อแล้ว ข้างหน้านี่มีปีกนางฟ้าอีกแล้ว โอเค ไปกันต่อดีกว่า นั่น ข้างหน้า ฉันเห็นนั่นแล้ว นั่นมันประตูอะไรน่ะ อันนี้คือเรือเหรอ นี่มันประตูอะไรกัน สรุปว่าฉันจะได้ตกนรกเหรอ ไม่นะ ฉันอยากขึ้นสวรรค์มากกว่า โอ้ ดูเหมือนจะเป็นถ้ำอะไรไม่รู้ โอ้ย ต้องระวังนะ โอ้ เกือบไปแน่ ข้างในนี้ร้อนมากเลย ยังกับตกนรกอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นแหละ ทำไมกัน <laughs> ฉันยังไม่อยากตกนรกนะ โอ้ นี่เราเห็นทางออกแล้วนี่ นั่นใช่ทางออกหรือเปล่า รีบไปดีกว่า โอ้ย ทางออกจ๋า พี่มาแล้ว รอก่อนนะทางออก ฮึบ เย้ ถึงทางออกแล้ว ไปเร็ว โอ้ นั่น ฉันมาถึงทางออกแล้วนี่ ว้าว สุดยอดไปเลย นี่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างที่ที่นรกกับสวรรค์มาบรรจบกันอย่างนั้นหรอ แล้วสรุปว่า ฉันตายหรือยังล่ะเนี่ย ไม่นะ